เอาวันนี้พามาดูรถขุดเล็กครับ พามาดูรถขุดขนาด3 ตัน งานขุดคลองระบายน้ำครับท่านผู้ชม สวัสดีครับอยู่ผมนาย Thanakon Channel นะครับ ขอสวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านครับผม
ไปได้เลยคนนี้มาก่อนเขาน่ะ ได้ มาไปแล้วคนที่มันกล้าลง
เป็นรถขุดคูโบต้าครับ KX033 คิส หรือผิวจราจรคอนกรีต ใส่รถ6 ล้อดำครับ สวัสดีไปยังทีมงานสอกินเกี้ยงเลยนะครับ หรือว่าทีมงานเสียเจ๋งครับ นี่งัดแข็งๆก็เอาเรื่องอยู่นะครับ Kubota KX033 คิด ดูครับ ไม่ได้แยกเลยครับงัดเลย ขนาดเมื่อกี้ 0.11 คิว พร้อมฟัน4 ฟันครับ KX033 ตัวนี้ตูดจะยื่นออกจากใบแท็กนะครับ ถ้าตระกูล U ตูดจะเสมอกับใบแท็กเลยครับถ้าตัวนั้นจะเป็น U36 เฉลี่ยรายได้วันหนึ่งก็ วันละ 5,000 นะครับ เห็นรถเล็กๆอย่างนี้
มันมี
งานแบบนี้ก็เหมาะกับ งานประมาณนี้แหละครับ ขุดฐานรากต่อหม้อ ขุดรางระบายน้ำ
เอาหมูมาตัดก็พอ
ลอกคลอง
ตัดอีกแล้ว
เคลียร์ลิงในพื้นที่แคบๆนะครับงานก่อสร้าง เหมาะเขาเลยนะครับ
หมูมาตัด
ตัวนี้เครื่องยนต์3สูบครับคูโบต้า อยู่แรงม้าอยู่ที่ 27.5 แรงม้า ตัวนี้มีลายแยกด้วยนะครับ
จะนอนน้ำปล่อยไปได้ไปแล้ว ตัดเล็กของเจ้าคนหน่อยเฮ้ย เอาลูกหมูมาตัดออก สายไฟดิสายไฟมาหรือเปล่า
เดี๋ยวพาไปดูอีกมุมหนึ่งครับ เอามาดูกันอีกมุมหนึ่งครับท่านผู้ชม กับงานที่ถนัดของคูโบต้า kx033 รถขุดขนาด3 ตัน 3 เครื่องยนต์คูโบต้า3สูบ 27.5 แรงม้า สีของเขาจะออกส้มๆครับ สีของคูโบต้า ใบแท็ก30 เซน roller 4 ตัว carrier 1 ตัว รองรับการกระดกได้ดีครับ มีใบดันอีก เร่งเครื่องเบาๆครับงานไม่ถึงกับเร็ว เพราะว่าพื้นที่จำกัด อันนี้ชั่วโมงการทำงานตอนนี้นะครับอยู่ที่792ใกล้จะถึง800แล้ว
40ครับ
แม่นครับ
ที่เอาออกมาวัดก็ได้เนาะก็เลยเป็นความพอ
แม่นครับเคอรี่น้ำเลยครับหาเส้นเทพร้อมกันเลยครับตลอด kx033 AI มีระบบการจับการทำงานของรถด้วยนะครับ ความกว้างแท็กถึงแท็กอยู่ที่ 1.55 เมตรครับ จาก แท็กซ้ายแท็กขวานะครับ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากท่านผู้ชมทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนาย Thanakon Channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ